สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เจ้า โตโยต้า Veloz ทางผมเองได้ทำการทดลองแกะนะครับ แกะในส่วนของ อ่า ตัวกรองนะครับ กรองของ พัดลมนะครับ ซึ่งดูดอากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะครับ ตรงจุดนี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าแกะลงมาได้ยังไงเรานิ้วนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ดึงลงมาตรงๆ พอดีผมแกะไว้แล้วนะครับ เราดึงออกมานะครับ ด้านบนก็จะเป็นพัดลมนะครับโบโว ตรงส่วนนี้จะทำการดูดนะครับ ดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนเวียน นะครับ ภายในตัวรถ ช่องนี้ก็จะเป่าแอร์ออกมา ซึ่งจะเป็น ลมเย็นออกมานะครับ ในส่วนนี้ส่วน ตรงจุดนี้ก็คือดูดนะครับ ซึ่งพอดีผมเห็นเพื่อนๆนะครับ สมาชิกหลายท่าน ได้ทำการแกะแล้วก็ติดกรองพบว่า มัน เป็นสีดำนะครับ ผมเลยอยากทดลองติดตั้ง ดูนะครับ มันไม่ยากนะครับ เราแค่ซื้อแผ่นกรองมานะครับ แล้วก็ทำการเจาะ เจาะรูแล้วก็ดันลงไปนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่ามันจะโดนดูด นะครับ โดนดูดแล้วก็ กลับเข้าไปในพัดลมหรือไม่นะครับ ถ้าเราดูเห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับ กิบตัวนี้ มันก็จะเสียบเข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ละจุด แล้วก็ขอบขอบของเขาเนี่ยระหว่างช่องตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีขอบออกมา มันก็จะโดนบีบอยู่นะครับทำให้ อ่าตัวใยนะครับ แผ่นกรองเนี่ย ไม่โดนดูดเข้าไปหาพัดลม อาจจะมีคำถามว่าถ้าเราติดตั้ง ตัวใยนี้นะครับ หรือว่าแผ่นกรองนี้เข้าไปเนี่ย จะทำให้พัดลมทำงานหนักหรือไม่ ก็ต้องบอกว่ามันทำงาน เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าจากปกติมันไม่มีอะไร ในการที่มาจะ จะจะกั้นเขาอะนะครับ ลมมันก็จะดูดได้แรงกว่า พอมันมีตัว มาปิด มันก็จะลดความแรงของลมลงลงบ้างนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้จะทำให้เกิดความเสียหาย เพื่อนๆเห็นไหมครับที่ผมตัดเนี่ยมันยังมีใยโผล่ออกมาหน่อยหนึ่ง ถ้าซีเรียสก็ตัดแต่งออกนะครับ ตัดแต่งให้มันเข้าไปด้านในอีกหน่อยหนึ่งพอเรากดเข้าไปตรงส่วนนี้เห็นไหมครับ อ่าเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบีบเข้าไปเอง จริงๆมันจะมีตัวกรองอยู่นะครับ เป็นเหมือนมุ้งลวดนะครับ ซึ่งช่องเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ ผมลองแกะออกมาในรถผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ มันจะเป็นแค่ ฝุ่นเล็กๆเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าภายในรถเนี่ย จะใช้ พรมนะครับ เป็นใยดักฝุ่น เพราะว่าถ้าใช้แบบ เหมือนเราเรียกเม็ดกระดุมเนาะสมัยก่อนเรียกเม็ดกระดุมแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้ง นะครับ Fortuner ที่ผมเคยติดตั้งเนี่ยมันจะฟุ้งแล้วก็ ทำให้เกิดการกระจายของฝุ่นภายในตัวรถ แล้วก็ของน้องชายได้ใช้แบบมีใยดักฝุ่น ผมเลยติดใจนะครับผมมองว่ามันมันรักษาความสะอาดง่ายด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านไม่กล้าที่จะแกะนะครับตรงนี้มันดันเข้าไปได้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ มันมันไม่มันไม่หักนะครับยืนยัน ผมใช้มือเดียวนะครับมันยากนิดนึง ขอเป็นมือขวาแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ออกทีละฝั่ง เห็นไหมครับมันก็จะออกมา ออกง่ายนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหักให้เราดึงลงมาตรงๆเลยเพราะว่า ตำแหน่งของเขามันฟิกอยู่แล้วนะครับเวลาประกอบกับก็เหมือนกันนะครับ ในอนาคตจริงๆถ้าผมไม่ติดใยกันฝุ่นนี้นะครับผมจะถอดพัดลมออกมาทำความสะอาด แต่ว่ายังไม่ถอดนะครับ รวมทั้งรถก็ยังอยู่ในระยะประกันนะครับก็ไม่อยากไป ถอดอะไรมากมายนะครับ อ่ะเราก็ดันเข้าไปปกติเห็นไหมครับ ส่วนนี้มันก็มองไม่เห็นนะครับถ้าสังเกตจะมองไม่เห็น โอเคนะครับสำหรับการติด แผ่นกรองนะครับภายในตัวรถ โตโยต้า Veloz วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ